ธรรมดาที่ล้างเท้าพวกเทวดาโดนกลั่นแกล้งตลอดเวลาที่จริงผมก็ไม่ผิดแต่จริงๆผมก็ไม่สิทธิ์พระศิวะเห็นนนทกนั่งร้องจนน้ำตาคลอพระศิวะจึงไม่รีรอจะถามว่าเป็นอะไรมาอกหักหรืออะไรนนทกหันมาด้วยความเสียใจจึงตอบไปว่าพวกเทวดาที่กลั่นแกล้งตลอด กลั่นแกล้งตลอดเวลายังคับแค้นใจที่ผมอยากชี้ใครตายพระศิวะอึ้งไปพักหนึ่งจึงให้พรนนทกแล้วนนทกก็ดีใจทั้งที่ยังเจ็บหัวและเจ็บใจในวัน15 ค่ำเดือน 6
นนทกที่ใช้ให้พรที่ชี้ใครก็ตายพระอินทร์เห็นจึง ไปหาพระอิศวรที่ให้พรมั่วซั่วจึงบอกพระอิศวรว่านนทกต่างชี้พวกเทวดาจนสิ้นชีพพระอิศวรเลยตกใจ แล้วบอกพระนารายณ์ให้ไปปราบนนทก พระนารายณ์ได้รับคำสั่งจึงไปแปลกายเป็นหญิงนางรำคนหนึ่งไปรำ นนทกที่หลงใหลในความงามจึงเผลอชี้นิ้วไปที่ขาของตัวเองแทบตกใจว่าพระนารายณ์แปลงกายมาแทบตกใจว่าไอ้เขียวมาจากไหนเอาขาของไปจากอกข้าทีพระนารายณ์บอกว่าฉันไม่อยากให้แกไปแดดขานนทกจึงน้อยใจแล้วบอกว่าไม่เท่าเทียมว่าตัวเองไม่มีแขน10แขนไม่มีหน้า10หน้าแล้วเจ้าให้เกิดมาเป็นคนธรรมดาเถอะพระนารายณ์ไม่สนใจจึงปาดคอนนทกทิ้ง